เลยค่ะ วันนี้มาปล่อยมีด2เล่มค่ะ ช่างเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ วันนี้จะมีชุดไม้พยุง1ชุดนะคะ มาดูความยาวของมีดกันเล่มที่1ค่ะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.6 สันหนาจะอยู่ที่ 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงนะคะ พร้อมฝักค่ะ ดูจะชัดเลยนะคะ งานหนักลุยได้เลยค่ะ เฉพาะใบมีดนะคะอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ จะเป็นพร้อมฝักไม้พยุงนะคะ ตัวนี้ ถ้าเป็นงานสั่งเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 2,000 นะคะ วันนี้ปล่อยออกให้ลูกค้าอยู่ที่ 1,800 นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรีบทักแชทเข้ามาเลยนะคะ มาดูเล่มที่ 2 ค่ะ ตัวนี้จะยาวอยู่ที่ 10.8 นะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.5 สันหนา 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ โชว์ลายไม้ค่ะ มีทั้งหมด 2 เล่มนะคะ เล่มที่ 2 จะอยู่ที่ 600 ส่งฟรีนะคะ วันนี้ลูกค้าท่านใดสนใจซื้อไปฝากญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงนะคะ ที่จะกลับบ้านปีใหม่นะคะ รีบทักแชทเข้ามาเลยนะคะ วันนี้มีอยู่แค่ 2 เล่มนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ถ้าสั่งก็คงจะรออีกนานนะคะ เป็นชุดไม้พยุงค่ะ เล่มหนึ่งนะคะ พร้อมฝักนะคะ มีทางร้านเรานะคะ ทดสอบให้ทุกเล่มรีวิวจากมีดจริงสินค้าตรงปกนะคะ ถ้าสินค้าไม่ตรงปก แม่ค้ายินดีคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์เลยนะคะ ชุดที่ 1 จะอยู่ที่ 1,800 นะคะ เล่มที่ 2 จะอยู่ที่ 600 นะคะ วันนี้จัดโปรให้เลยนะคะ มีทั้งหมด 2 เล่มค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทหรือแอดไลน์หรือโทรสายตรงหาแม่ค้าได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098-270-9213 นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ